เดี๋ยวขณะนี้ขบวน 84กำลังจะผ่านจะไปจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ เจอรถ ด้วยนะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางตรังปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ออกสถานีบ้านโป่ง ตอนแรกใช้รอที่กรุงเทพ เนี่ย เริ่มแล้ว